อบสร้างมัสยิดนะโดยได้เงินฮาลาลจากฮารามงั้นสี่คนนี้เข้าประตูสวรรค์ แต่ถ้าว่ามีนิสัยอันหนึ่งคือคนเราคือแย่งจะเข้าเป็น the first ไม่ต้องการ second third และ fourth You understand what I say? คือหมายความสี่คนนี่มันจะเอาคนแรกไม่อยากเป็นที่สองที่สามอย่าเอาที่หนึ่ง จะเอาคนแรกนะฟายุฟายุนาซูบะดูบะดัลลิดุคูลญันนะติอวัลันทั้งสี่คนนี้มาแย่งว่าใครจะเป็นเข้าที่หนึ่ง นะ ฟายุซุลลอฮุตะอาลาจิบรีลอัลลอฮ์ก็แต่งตั้งไซนาจิบรีลเลียมันเป็นอนุญาโตตุลาการ มาชี้ว่าไอ้สี่คนนี้เข้าสวรรค์แน่แต่ใครเป็นคนแรก จะเอาคนแรกเท่านั้นแหละนะเหมือนเรามีเมียนั่นแหละเราอยากได้คนแรกเราสะอาดบริสุทธิ์นะมีพรหมจรรย์อย่างนั้นสิ แต่สมัยนี้ลำบากนะอ่าอย่าพูดเลย ไม่ใช่เรื่องของนั้นนะเอาละ ยิบรีลมาก็ถามฟาซาฟาซาละอาวลันอัชชะฮีด สิ่งแรกที่ยิบรีลถามคือชะฮีดบิมาอามิลตะฟิดดุนยาวะท่านทำอะไรในโลกนี้วะอันตาตุรีดุดุคูลัลญันนะอาวลันต้องการเข้าสวรรค์ก่อน กอละกุติลตุฟิลมาริกะฉันถูกฆ่าในสงครามเพื่อศาสนาว่างั้นต้องการเข้าก่อน ยิบรีลก็ถามว่ามิมมันซามิอะตะซาวาบะชะฮีดผลบุญที่คนตายสงครามน่ะรู้มาจากไหนล่ะกอละมินัลอุลามะบอกครูบอกมา อ๋องั้นถ้างั้นแล้วก็ยิบรีลก็ว่าลาตุกัดดิมอะลามุอัลลิมิก อ่ะแกรู้ผลบุญว่าตายสงครามนะนั้นมากนะได้บุญจากครูสอนอย่าเข้าสวรรค์ก่อนครูสิ อ่าระวังนะเพราะครูนี่สำคัญนะอาจารย์อบิดินแกตายไปแล้วเราก็จะต้องนึกถึงคำไหนที่แกสอนเราจำให้แม่นเพราะว่าการที่เราเชื่อครูที่แล้วมาแล้วเป็นการกตัญญูต่อครูบาอาจารย์แต่ถ้าครูสอนไว้แล้วให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือไปกินยามาเราทรยศต่อครูนะครูในกูโบโกรธด้วยที่ลูกศิษย์อย่างนั้น นะสหีไปไปก่อนไม่ได้นะสอง ซาเนียนนะ อัลฮาจูอย่างนั้นคนฮะจี โดยภาษาท่านทำว่าฉันทำฮะจีอย่างนั้นไม่ได้มีอะไรเลยฮะจีอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างอะไรเลย กอละมิมันซามิอะตะซาวาบัลฮาจท่านรู้ว่าฮะจีได้บุญมากรู้จากใครกอละมีนัลบอกครูบอกมา ลาตุกัดดิมอะลามุอัลลิมิกะอย่าเข้าก่อนครูสิ แต่นี่ดูปัญญาดูที่ว่าครูนะอาจารย์อบิดินก็จีใครก็ดีนะ ก็รู้แล้วว่า ครูคนอื่นถูกห้ามไม่ให้เข้าก่อน ท่านครูจึงพูดว่าอิลาฮีโอ้อัลลอฮ์มาฮัศลตุลอิลมาข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้ความรู้หรอก อิลลาบิสคาจะมีคนใจบุญ มาเสียสละมาสร้างโรงเรียนให้เงินเดือนนี้เนี่ยผมจึงได้เรียนความรู้มากนะ อัลลอฮ์บอกซอดะกอลอาลิมุ อาลิมนี่พูดถูกไม่เห็นแก่ตัวเสียสละให้คนบริจาคเข้าก่อนซอดะยาริดวานอิฟตะอับวาบุลญันนะอิฟตะอับวาบัลญันนะริดวานเปิดประตูสวรรค์ได้ฮัตตาสคีอาวลันให้คนใจบุญนะเข้าสวรรค์ก่อนวะฮาอุลาอิบาดคนทั้งหลายนะชะฮีดก็ดีฮะยีก็ดีครูอะไรอ่า ก็ดีเข้าทีหลังคนใจบุญนะเข้าก่อนเพราะฉะนั้นคือวันนี้ผมอยากจะเชิญคนเข้าสวรรค์ก่อน วันนี้ ขอเชิญคนใจบุญได้เข้าสวรรค์ก่อนนะก่อนใครกับเพื่อนเลยว่างั้น หวังใจว่าเรื่องนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ผมจึงขอโดอาเปิดประชุมเลยและขอดุอาให้อาจารย์อบิดีนะอาจารย์ทุกคนด้วยเพราะผมมาที่นี่ผมนึกถึงวิญญาณคนอาเลมหลายท่าน เช่นวิญญาณของท่านนะท่านกีพี่แอเรา นะคนเก่าคนแก่ วิญญาณของท่านอาจารย์ซอและ นะ อายุของท่านจุลา แล้ววิญญาณของอะไร ท่านฮุซอและศรีวิเศษ นะวิญญาณอาจารย์อบิดีน ผมคารวะต่อบรรดาวิญญาณเหล่านั้นขอให้วิญญาณเหล่านั้นได้ มีความสบายเถอะเพราะพวกเราได้ความรู้เราสอนนี่ความรู้เนี่ยส่งไปถึงครูอีก นี่ผู้ลูกศิษย์ทั้งหลายท่านได้บุญแล้วครูที่นอนในกุโบร์น่ะได้บุญอีกจากที่สอนไปน่ะไม่ไม่ไม่ขาดเลยคนสอนในผลบุญร้อยหนึ่งครูที่ตายก็ได้ร้อยหนึ่ง